รัฐบาลเศรษฐาทวีสินบริหารประเทศมาเข้าสู่เดือนที่ 7 แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผลงานยังไม่ปรากฏชัดเจน โพลสำรวจที่ปรากฏออกมาเนี่ยเห็นชัด แล้วขณะเดียวกันเนี่ยสูตรพิสดารในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ที่มีการไปจับมือกับสองลุงทั้งในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วก็พรรคพลังประชารัฐ จับมือกับพลเอกประวิตรแล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จนกระทั่งผลักดันให้สวเนี่ยโหวตเลือกครับทางคุณเศรษฐาทวีสินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 สูตรพิจารณาทางด้านการเมืองดูเหมือนว่าทางพรรคเพื่อไทยต้องไปตอบโจทย์กับการแข่งขันทางด้านการเมืองกับทางพรรคก้าวไกล ซึ่งวันนี้พรรคก้าวไกลกำลังจะเจอกับชนวนเรื่องของการถูกยุบพรรค จากประเด็นการไปหาเสียงมาตรา 112 ขณะเดียวกันเนี่ยมีการมองว่าการจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้ขึ้นมา จากการที่ไปจับมือกับกลุ่มอนุรักษ์นิยม ทำให้มีการมองว่าพรรคเพื่อไทยก็คือกลุ่มอนุรักษ์นิยมใหม่ ที่กำลังขับเคลื่อนทางด้านการเมืองเพื่อแข่งกับทางพรรคก้าวไกล แล้ววันนี้ภาพสงกรานต์ที่ผ่านมากับภาพที่ไปรดน้ำนะครับขอพรช่วงสงกรานต์กับทักษิณกับภาพที่เปรียบเทียบกับคุณเศรษฐา ไม่มีคนไปรดน้ำขอพรเลยทำให้เห็นมองว่าศูนย์กลางแห่งอำนาจนั้นกำลังเปลี่ยนแปลงไปเกิดขึ้นที่บ้านจันทร์ส่องหล้ามากกว่าที่ทำเนียบรัฐบาลเช่นเดียวกับสูตรการปรับครม.เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องนี้นะครับกับทางท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปฐวีโชติอนันต์ท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยท่านอาจารย์ปฐวีอยู่ในสายกับท่านผู้ชมแล้วนะครับท่านอาจารย์ปฐวีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับมองยังไงครับกับสูตรในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยที่ผ่านมาเนี่ย คุณทักษิณรีบออกมาปฏิเสธในการประชุมพรรคเพื่อไทยครั้งล่าสุด ว่าเพื่อไทยไม่ได้เป็นการทำหน้าที่ในฐานะของกลุ่มอนุรักษ์นิยมใหม่ การปฏิเสธอย่างนี้ต้องการจะบอกนัยยะสำคัญอย่างไรกับการแข่งขันทางด้านการเมืองกับทางพรรคก้าวไกลครับท่านอาจารย์ครับ
คือผมมองอย่างนี้ดีกว่าครับมองตามทฤษฎีทางรัฐศาสตร์เนี่ยครับคือในเรื่องของการปรับครม.เนี่ยครับเราต้องมาดูกันก่อนว่าวัตถุประสงค์ในการปรับครม.เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างแรกก็คือในเรื่องของการทำงานที่มันมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน
ครับ
อย่างที่สองคือในเรื่องของกลุ่มก๊วนเพราะอย่าลืมว่าในแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยก็จะมีกลุ่มผลประโยชน์มีกลุ่มก๊วนที่แตกต่างกัน
ครับ
ซึ่งแต่ละกลุ่มก๊วนเนี่ยการจะมีอำนาจในการต่อรองเนี่ยที่จะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละหัวหน้าก๊วนเนี่ยมีสสอยู่ในมือเท่าไหร่
อืม
นะครับซึ่งผมมองว่าการปรับครม.ครั้งนี้เนี่ยมันมีเหตุปัจจัยมาจาก2ปัจจัยใหญ่ๆตรงนี้และอาจจะมีปัจจัยที่เสริมเข้ามาคือการอภิปรายของพรรคก้าวไกล
ครับ
ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาซึ่งมันก็ทำให้มีการต้องปรับครม.หรือทำอะไรบางอย่างเพื่อที่ทำให้นโยบายเนี่ยของ
อืม
พรรคเพื่อไทยเองหรือพรรคการเมืองต่างๆที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยมันเดินต่อไปได้โดยเฉพาะนโยบายที่
ครับ
ค่ะ
เป็นเรือธงของเขาคือ Digital Wallet และอย่างที่สองคือมันก็ต้องเอาใจหรือต้องทำให้กลุ่มก๊วนต่างๆเนี่ยที่อยู่ในพรรคเนี่ยรู้สึกพอใจในการที่จะมีตำแหน่งรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีช่วย
ค่ะ
ครับ
เนี่ยครับผมก็เลยคิดว่ามันก็เลยจะนำไปสู่การปรับครม.ในรอบนี้และที่สำคัญคือถามว่าจะมีการปรับสู้กับก้าวไกลไหมแน่นอนเพราะว่าแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยก็ต้องการที่จะแข่งกันทำนโยบายเพื่อจะตอบสนองต่อประชาชนยิ่งเป็นพรรครัฐบาลแล้วเนี่ยนโยบายที่เขาหาเสียงไว้เนี่ยมันยิ่งต้องทำให้สำเร็จออกมาได้เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเขาทำไม่สำเร็จเนี่ยครับก็จะถูกนำไปเป็นข้อกล่าวหาในการหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้ครับผม
อืม ครับ ครับ อาจารย์ปฐวีมองยังไงครับกับภาพสงกรานต์ที่ผ่านมาข้อเปรียบเทียบที่บรรดารัฐมนตรีไปรดน้ำขอพรคุณทักษิณที่จังหวัดเชียงใหม่ กับภาพคุณเศรษฐาที่หัวหินเนี่ยไม่มีคนไปรดน้ำขอพรเลยแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณเศรษฐาจะยอมรับ สถานภาพของตัวเองที่วันนี้การเข้ามากระชับอำนาจของคุณทักษิณนั้นชัดเจนมากขึ้นครับท่านอาจารย์ครับ
คือผมคิดว่า ในทางการเมืองไทยเนี่ยเราก็เห็นภาพชัดอยู่แล้วการที่คุณทักษิณเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญทางการเมืองแล้วก็มีอิทธิพลกับทางการเมืองไทยมาตลอดแล้วก็คุณทักษิณเนี่ยก็เป็นคนที่ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยมาและจนมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ย เราหลายคนคิดว่าคุณทักษิณอาจจะหายไปจากทางการเมืองแต่ชื่อคุณทักษิณเนี่ยก็ยังอยู่ในทางการเมืองซึ่งผมเห็นว่าสสเนี่ย ของพรรคเพื่อไทยต่างๆเนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสในอีสานเองเลยเห็นตามหน้าสื่อต่างๆเองเนี่ยพอมีการเปิดบ้านที่เชียงใหม่เนี่ยให้คุณทักษิณก็มีการบินไปที่เชียงใหม่รดน้ำขอพรคุณทักษิณซึ่งคำอธิบายที่ออกมาเนี่ยก็เป็นการรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เขานับถือแต่อีกภาพหนึ่งเนี่ยเราเห็นคุณเศรษฐาเนี่ยที่เป็นถึงนายกรัฐมนตรีแต่ลงไปเที่ยวทางหัวหินแต่แทบไม่มีใครไปเลยเนี่ยครับซึ่งมันก็มองได้ว่าสสเหล่านี้เนี่ยให้ความสำคัญกับคุณทักษิณซึ่งคุณทักษิณเนี่ยก็ยังมีอิทธิพลทางการเมืองถ้าเรามองกันจริงๆแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เห็นคุณเศรษฐาเนี่ยก็มีการไปรดน้ำขอพรคุณทักษิณ
ครับ อืม ครับ หัวหินครับ อืม ครับ อืม
เราก็จะเห็นว่ามันก็เป็นในเรื่องของธรรมเนียมหรือประเพณีของไทยเนี่ยที่คนที่เป็นอายุน้อยกว่า
ครับ
จะไปขอพรผู้อาวุโสกว่าอันนี้ผมก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแต่มันก็สามารถมองในเป็นนัยยะทางการเมืองได้ว่าคนที่ มีอิทธิพลหรือคนที่สามารถที่จะ มี อิทธิพลในการตัดสินหรือในการที่จะ
ครับ
ต่อสสเนี่ยครับก็อาจจะเป็นคุณทักษิณมากกว่าเพราะว่าภาพเนี่ยมันก็ไปอยู่ที่คุณทักษิณค่อนข้างมากแต่อีกภาพหนึ่งเนี่ยที่ผมคิดว่า คนในสังคมไทยเนี่ยอาจจะมองข้ามไปหรืออาจจะยังมองไม่ชัดก็คือภาพของคุณอุ๊งอิ๊งที่เราจะเห็นว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ครับ อืม
เป็นกรรมการประธานซอฟต์พาวเวอร์แต่ในช่วงสงกรานต์เนี่ย
ไม่อยู่
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยกลับไปฮ่องกง
ครับอืม
ซึ่งผมมองว่าไอ้นัยยะตรงนี้เนี่ยครับผมเห็นว่า การที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ถอนบทบาทหรือลดบทบาทตัวเองลงเนี่ยที่ควรจะมีในช่วงสงกรานต์เนี่ยที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเคยพูดไว้ในเรื่องของการจัดสงกรานต์ต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
และให้ภาพของคุณทักษิณมากขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้คุณทักษิณเนี่ยกลายมาเป็นเป้าหรือเป็นจุดสนใจในทางการเมืองค่อนข้างมากขึ้นและการขึ้นมาของคุณทักษิณตรงนี้เนี่ยผมมองว่า
ครับ
ค่ะ
มันก็จะยิ่งทำให้ ความแตกแยกที่อาจจะเคยมีในพรรคเพื่อไทยหรือการไกล่เกลี่ยผลประโยชน์ที่อาจจะไม่ลงตัวในพรรคเพื่อไทยหรือในกลุ่มรัฐบาลมาก่อนเนี่ยครับมันอาจจะลงตัวมากขึ้นเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้บอกได้ว่าเราสามารถบอกได้ว่าคุณทักษิณเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ที่มีบารมีหรือผู้มีอิทธิพลในทางการเมืองไทยคนหนึ่งครับ
อืม
ค่ะ
อาจารย์มองยังไงครับที่คุณทักษิณเดินเกมกระชับอำนาจเร็วมากขึ้น แล้วก็ในการกระชับอำนาจของคุณทักษิณนั้นขณะนี้ไม่ยี่หระ กับสิ่งที่ถูกตั้งข้อสังเกตจากสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักโทษการเดินสายไปพบกับกลุ่มแกนนำต่างๆและมีส่วนสำคัญในเรื่องของการปรับครม.คราวนี้จนกระทั่งมองว่าสัญญาต่างตอบแทนสำหรับรัฐมนตรีบางคนนั้นหมดไปแล้วจะมีการแต่งตั้งคนในบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยไปทำหน้าที่แทนคุณเศรษฐาก็รองรับโดยดุษฎีกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในการปรับครม.เศรษฐา2ขณะเดียวกัน คุณทักษิณเองที่กระชับอำนาจเร็วขึ้นเนี่ยอย่าลืมว่าตอนนี้กำลังแข่งขันกับทางพรรคก้าวไกล ถึงแม้จะอาศัยช่วงเวลาที่พรรคก้าวไกลกำลังจะถูกพิจารณาว่าจะถูกยุบพรรคหรือไม่ยุบพรรคแต่ว่าเกมแห่งอำนาจของทักษิณนั้นกำลังถูกท้าทายอย่างยิ่งกับกลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งผิดหวังมากกับสูตรพิสดารในการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาแต่ที่ผ่านมาเนี่ย ทักษิณไม่เคยพูดถึงคนเสื้อแดงที่มีการต่อสู้พวกเขาเลยเนี่ยมองเกมแห่งอำนาจขนาดนี้ยังไงครับระหว่างการต่อสู้ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลครับท่านอาจารย์ครับ
คือ ผมคิดว่าอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องดูว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำเนี่ยหนึ่งมันผิดกฎหมายไหม
อืม
คือถ้าเขาทำและมันไม่ผิดกฎหมายเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ทำได้อย่างเช่นการเดินสายการไปนั่นไปนู่นไปนี่แต่ถ้าสมมติเราคิดว่าผิดกฎหมายเราก็ต้องปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยดำเนินต่อไปนะครับจนไปถึงศาลตัดสินหรืออะไรก็ว่าไป
ครับ
แต่ถ้ามามองอีกประเด็นหนึ่งคือพรรคเพื่อไทยแข่งกับพรรคก้าวไกลไหมแน่นอนว่าต้องแข่งกับพรรคก้าวไกลเพราะว่าเราดูจากผลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในการเมืองไทยดูได้จากสสที่ได้มา
ครับ
มันเลยทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องมีการปรับตัวอย่างมากในการที่จะปรับปรุงพรรคตัวเองในการที่จะ นำนโยบายที่ตัวเองเนี่ยมีโอกาสได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยลงไปให้ประชาชนและสิ่งสำคัญที่พรรคเพื่อไทยต้องทำคือการทำนโยบายเรือธงของเขาเนี่ยคือ Digital Wallet เนี่ย
ครับ
ให้มันประสบความสำเร็จซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่ถูกโจมตีอย่างมากจากพรรคก้าวไกลและคุณเศรษฐาเองเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังอยู่ผมก็เห็นว่ามันก็มีข่าวที่ว่าจะมีการปรับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคือคุณเศรษฐาเนี่ย
ครับ ครับ
ออกไปเป็น เป็นนายกแล้วก็อาจจะไปดูเรื่องของกลาโหมแทนคุณสุทินคลังแสง
ลาโหม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะนำคุณพิชัยชุนะห
มากันมาค่ะ
วชิระเนี่ยที่เคยเป็นอดีตที่ปรึกษาของคุณเศรษฐาแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นประธานบอร์ด ตลาดหลักทรัพย์อยู่เนี่ยกลับมาเป็นรัฐมนตรีเพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งหรือเป็นจุดสำคัญเนี่ยของคลังเนี่ยที่จะทำนโยบายเรือธงให้มันสำเร็จเพราะว่าถ้านโยบายนี้มันสำเร็จขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่ได้แค่มีผลแค่การเลือกตั้งใหญ่แต่นโยบาย Digital Wallet เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาก็คือไตรมาสที่ 4 มันอาจจะส่งผลไปถึงการเลือกตั้งอบจ.หรือการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะมาถึงด้วย
อืม
ครับมองการปรับครม.เที่ยวนี้เนี่ยเฉพาะในส่วนของพรรคเพื่อไทยคิดว่าจะเกิดแรงกระเพื่อมเยอะไหมครับท่านอาจารย์ปฐวีครับ
ผมมองว่าแรงกระเพื่อมเนี่ยผมคิดว่ามัน น่าจะมีแต่มันมีไม่เยอะเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยคนที่ถูกปรับเข้าปรับออกเนี่ยผมคิดว่ามันมีการทำความเข้าใจกันอยู่แล้วว่าใครควรที่ได้เข้าใครควรที่ได้ออกยกตัวอย่างเช่น
อืม
เราได้เห็นว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ยอย่างเช่นคุณสุทินคลังแสงเนี่ยท่านเข้ามาตอนแรกและท่านก็ยอมรับเองว่าถ้าท่านจะถูกปรับออกเนี่ยท่านก็ไม่เป็นไรท่านก็โอเค
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากชวนมองดูก็คือหลังจากที่ถูกปรับออกไปแล้วไม่ว่าจะสมมุติว่าคุณสุทินหมอชลน่านที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ถูกปรับออกคำถามคือเขาจะไปอยู่ในตำแหน่งไหนต่อเพราะว่าการถูกปรับออกเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นสสได้เพราะว่าพอคุณเป็นสสแล้วคุณมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยคุณไม่สามารถเป็นสสได้อีกแล้ว
อืม ไปดูงานสภา ครับ ครับ ครับ
อืม
ผมก็ยังอยากรอดูว่าเขาจะเอาบุคคลเหล่านี้เนี่ยที่เคยทำงานให้กับพรรคเนี่ยไปนั่งในตำแหน่งไหนเพราะว่า
อืม
พอถึงการเลือกตั้งเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยก็ต้องเอานโยบายต่างๆเนี่ยหรือเอาสิ่งที่เคยทำเนี่ยกลับมาบอกกับฐานเสียงในจังหวัดของตัวเองว่าเคยทำอะไรมาบ้าง
ครับ ครับ
อย่างไรก็ตามการที่เขาได้เป็นรัฐมนตรีมาแล้วเนี่ยในช่วงอาจจะ6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเอาตำแหน่งเนี่ยหรือเอาชื่อเสียงเนี่ยที่เคยได้รับมาเนี่ยมาบอกกับชาวบ้านในพื้นที่หรือ voter ของเขาได้ว่าเนี่ยเขาเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเป็นอดีตรัฐมนตรีกลาโหมและมีผลงานอะไรนะครับซึ่งผมมองว่าไอ้ตัวการปรับครม.เนี่ยมันด้านหนึ่งก็เป็นการไกล่เกลี่ยผลประโยชน์เองของกลุ่มต่างๆและอีกด้านหนึ่งก็เป็นการที่ทำให้คุณเศรษฐาเนี่ยได้เอาคนของเขาเองเนี่ยได้เข้ามาทำงานแล้วก็เพื่อจะผลักดันนโยบายของเขาเนี่ยให้มันสำเร็จให้ได้
ครับ ครับ อืม ครับ ครับอาจารย์มองการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณเนี่ยจะเป็นผลบวกผลลบกับทางพรรคเพื่อไทยแค่ไหนแล้วก็
อืม
การที่ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยมีสมการทางด้านการเมืองที่บอกว่ายิ่งยุบยิ่งโตเขาจะติดเครื่องเทอร์โบเนี่ยจริงหรือเปล่าครับอาจารย์ครับมองไงครับตรงนี้ครับ
คือผมยังมองว่าการที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยมันก็ยังทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย มี ภาษีดีขึ้นหรืออาจจะเป็นบวกมากขึ้น
อืม
อย่างแรกคือในเรื่องของการสยบในเรื่องของความขัดแย้งหรือความแตกแยกในตัวของกลุ่มต่างๆในพรรคเพื่อไทยเอง
ครับ
และอย่าลืมว่าพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยหลายคนที่อยู่ในพรรคอื่นๆที่อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็อาจจะเคยเป็นสมาชิกของพรรคไทยรักไทยมาก่อนพรรคพลังประชาชนมาก่อนการที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยมันก็เลยทำให้การคุยหรือการประสานงานหรือการดำเนินงานตรงนี้เนี่ย
อืม
ในพรรคเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความราบรื่นมากขึ้น
ครับ
นะครับและอย่างที่สองเองเนี่ยการที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยอย่าลืมว่า คุณทักษิณในอดีตเนี่ยก็มีคุณูปการ ต่อสังคมการเมืองไทยอย่างเช่นนโยบายที่เกิดขึ้นจากพรรคไทยรักไทย30 บาทรักษาทุกโรคโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนซึ่งมันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เขายังชอบแล้วก็ยังรักคุณทักษิณนะครับการเห็นคุณทักษิณกลับมาเนี่ยผมก็เลยมองว่ามันก็จะทำให้คนเหล่านี้เนี่ยมั่นใจมากขึ้นว่าการกลับมาคุณทักษิณเนี่ยมันก็ช่วยทำให้พรรค
ครับ อืม
เพื่อไทยเองเนี่ยทำนโยบายในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยให้มันประสบความสำเร็จได้เพราะว่าอย่าลืมว่าคุณทักษิณเนี่ยท่านก็เป็นไอคอน
ไทย
อืม
ที่คนเนี่ยให้ความเชื่อมั่นในเรื่องของการทำงานด้านเศรษฐกิจคนหนึ่งในทางการเมืองไทย
ครับส่วนก้าวไกลล่ะครับคิดว่าถ้าอยู่ทุกรอบนาทีเขาจะติดเทอร์โบจริงหรือเปล่าอาจารย์ที่เขามีการวิเคราะห์กันครับท่านอาจารย์ปฐวีครับ
คือผมมองว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย มีประสบการณ์ในเรื่องของการยุบพรรคมาแล้วตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่
อืม
ผมมองว่าเขาเตรียมพร้อมไว้แล้วถ้าเกิดมีการยุบพรรคเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะดำเนินเกมยังไงต่อไป อย่างเช่น สิ่งที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลเนี่ยชูในเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมือง
ครับ
เป็นหลักเรื่องของความยุติธรรมความเท่าเทียมเสรีภาพต่างๆการยุบพรรคเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ voter ของเขาหรือคนที่จะมาเป็น voter ใหม่ๆเนี่ย
อืม
เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ความยุติธรรมทางการเมืองมันเกิดอะไรขึ้นและตรงนี้เองเนี่ยเขาก็อาจจะใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งต่อไปแต่สิ่งสำคัญของพรรคก้าวไกลเองที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเพิ่มเข้ามาคือในเรื่องของเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องรีบสร้างผลงานหรือทำให้คนเห็นได้ว่าพรรคนี้เนี่ยไม่ได้แค่มีอุดมการณ์ทางการเมืองแต่สามารถทำเศรษฐกิจได้
อืม ครับ
ซึ่งพื้นที่เวทีทางการเมืองที่พรรคก้าวไกลจะลงไปคือการเลือกตั้งท้องถิ่นในการพิสูจน์ตัวเองว่าถ้าได้ท้องถิ่นได้อบจ.เทศบาลหรืออบต.เนี่ยจะทำให้ท้องถิ่นเหล่านั้นเนี่ยเจริญทางเศรษฐกิจได้อันนี้ก็จะเป็นเครดิตให้กับก้าวไกลในการสู้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ครับ อืม ครับ เอาละครับจะติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ปฐวีครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ปฐวีโชติอนันต์ครับวิเคราะห์ให้เราได้ฟังถึงการเคลื่อนไหวของเพื่อไทย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ทักษิณเองเนี่ยกระชับเกมแห่งอำนาจชัดเจนมากขึ้นปรับครม.เที่ยวนี้ก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ในการวางตัวบุคคลเข้าไปการปรับเปลี่ยนตัวบุคคลเช่นเดียวกับอาศัยช่วงเวลาที่พรรคก้าวไกลกำลังจะถูกยุบพรรคนำไปสู่การขับเคลื่อนทางด้านการเมืองต้องติดตามดูกันยาวๆครับแยกระทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนจะมีผลพวงสำหรับคู่แข่งทางการเมืองทั้งสองพรรคนี้อย่างไรกันบ้างพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ